ตอนที่หกร้อยแปดสิบเจ็ดเข้าสู่สมรภูมิ กลับกลายเป็นว่าเจ้าคือผู้นำตระกูลซื่อนี่เอง สำหรับซื่อหงเฟยที่สามารถใช้ก้าวผ่านวิญญาณกำเนิดได้เย่หยวนรู้สึกแปลกใจจนสีหน้า ออกเล็กน้อยก่อนจะเข้าใจได้ทีหลัง แต่แน่นอนว่าเขาไม่ได้รู้สึก รังเกียจต่อพลังที่เพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน พลังของซื่อหงเฟย ไม่ได้มากพอทำให้เย่หยวนได้หวั่นเกรงเลย อย่างไรก็ตาม โดยสีหน้าอันดูประหลาดของเย่หยวนที่เผยออกมาซื่อหงเฟยกลับเข้าใจผิดว่าเย่หยวนกำลังหวาดกลัวอยู่จริงๆ <laughs> น่าเสียดายที่กว่าจะรู้ตัวมันก็สายเกินไปแล้ว ท่าทางของซื่อหงเฟยมั่นใจอย่างมากราวกับเขาควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมดแล้วเย่หยวนกล่าวอย่างไร้ประโยชน์ว่า สายเกินไป ไม่รู้สึกว่ามีคนบางประเภทมองโลกเข้าข้างตนเองอยู่ ทั้งทั้งที่ ความจริงมันไม่ใช่ ซื่อหงเฟยกล่าวพร้อมกับรอยยิ้มเยือกเย็นว่า <laughs> เอาละ เราเสียเวลามากพอแล้ว ไม่คิดเลยว่าข้าจะทันเล่ห์เหลี่ยมเจ้าหมดแล้ว เย่หยวนที่ได้กล่าวเช่นนั้นมันก็ ทำให้เขาอดหัวเราะไม่ได้แล้วกล่าวว่า ลืมไปได้เลยสำหรับตัวข้าในตอนที่ต่อสู้กับเจ้าเฉินกัง ก่อนหน้านี้ เจ้าสามารถใช้ก้าววิญญาณผ่านกำเนิดได้เพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น แค่ชั่วโมงเดียวมันไม่พอรับมือข้าหรอก ในขณะที่กล่าวขึ้นแรงดันลมปราณของเย่หยวนก็ระเบิดขึ้นออกมาแรงดันลมปราณเหล่านี้นั้นฉีดอากาศแหวกเวหาโดยรอบ พันเก้าวิญญาณกำเนิดของเย่หยวนปะทุขึ้นจนถึงขีดสุด พลังปราณของเย่หยวนทะยาน สูงขึ้นเสียดฟ้าพุ่งทะลวงถึงอาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าครึ่งขั้นโดยตรง อาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าครึ่งขั้น <laughs> บางทีเจ้ายังคงไม่เห็นว่าจุดสูงสุดแห่งอาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าระดับเก้ามันห่างชั้นจากระดับเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าครึ่งขั้นเพียงใด เดินไปเถอะข้าจะส่งเจ้าลงยมโลกเอง ในขณะที่กล่าวนั้นซื่อหงเฟยก็วาดแขนออกไปอย่างสง่าและองอาจ พร้อมกับคำรามอย่างทรงพลังและน่าเกรงขามอย่างยิ่ง เข้าจู่โจมได้ข้าข้าข้าพวกมันอย่าให้เหลือ ชิงชิงชิง เพียงชั่วครู่ต่อมากองทัพอันยิ่งใหญ่ของดินแดนวายุคลั่งได้เคลื่อนทัพเข้าทันที ใน บรรดากองทัพเหล่านี้มียอดฝีมือจากเคียงสวรรค์ชั้นฟ้ากว่ายี่สิบคน พวกเขาตั้งกระบวนเป็นแถวตอนยาวและโถมเข้าใส่อีกฝั่งทันที ด้วยพลังของยอดฝีมือระดับนี้ กว่า ยี่สิบ คน ไม่มีใครสามารถต้านทานได้แน่นอน ถึงกระนั้นเองในขณะเดียวกันทางฝั่งดินแดนและสิ้นสุด ได้มีบุคคลอันทรงพลังทั้งสองปรากฏขึ้นร่างหนึ่งเป็นชายหนุ่มในชุดสีคราม ส่วนอีกหนึ่งเป็นหญิงสาวใส่ชุดขาว ทั้งสองหันหน้าเผชิญหน้าและเข้าสู่สมรภูมิทันที ชายหนุ่มชุดสีครามและหญิงสาวในชุดขาวคือเยชิงและเยาเมิงลี่ กองทัพอันยิ่งใหญ่แห่งแดนวายุคลั่งมีหรือจะสั่นสะท้านและหวาดกลัวหรือแค่สองร่างที่ปรากฏขึ้น ในสายตาของพวกเขาทั้งสองไม่ต่างอะไรจากมดปลวก แต่ทันทีที่เห็นทั้งสองยกฝ่ามือขึ้นเบาๆ พลังปราณจำนวนมหาศาลได้ควบแน่นกลางอากาศ มันใหญ่และใหญ่ขึ้นจนหยุด จนบดบังทัศนียภาพของเหล่าทหารดินแดนอยู่ข้างทั้งหมด บุ้ม ยอดฝีมืออาณาจักรเกียงสวรรค์ชั้นฟ้าและเทียมทานทั้งยี่สิบตายลงในชั่วอึดใจ มีเพียงเสียงร้องน่าเวทนาของพวกเขาเท่านั้นที่ดังโหยหวนลั่น แต่มันยังไม่จบแค่นั้น เยเฉิงและเยาเมิงลี่ยังคงกระหน่ำฝ่ามือระเบิดกองทัพดินแดนวายุคลั่งอย่างบ้าคลั่งชั่วอึดใจเดียว เสียงคร่ำครวญที่แสนน่าสังเวชได้ดังออกมาอย่างไม่ขาดสาย ไม่มีใครทราบมาก่อนเลยว่า มีกี่หมื่นแสนชีวิตที่ถูกสังเวยโดยฝ่ามือทั้งสองของสองคนนี้ ซื่อหงเฟยที่กำลังเข้าจู่โจมเย่หยวนหยุดชะงักแทบจะทันทีดวงตาของเขาจับจ้องไปฉากเบื้องหลัง และต้องเบิกกว้างจนเกือบจะทะลุออกมาอย่างช่วยไม่ได้ ฉากเหล่านี้มันเกินคำบรรยายเกินไป เพียงฝ่ามือของบุคคลนิรนามทั้งสองยอดฝีมืออาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้ากว่ายี่สิบคนกลายเป็นเถ้าถ่านทันที อานุภาพการทำลายล้างเช่นนี้พวกเขาต้องแข็งแกร่งเพียงใดกัน กว่ายี่สิบคนนั้นเป็นถึงขุมทรัพย์แห่งอาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าพวกเขาล้วนจะเป็นผู้อยู่บนจุดสูงสุดแห่งปฐพีในหมู่ของพวกเขา มีแม้กระทั่งยอดฝีมือจากเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าระดับเจ็ดรวมไปถึงระดับแปดด้วยเช่นกัน หากให้กล่าวตามความเป็นจริง หากเมื่อครู่กลายเป็นเขาที่ยืนอยู่ตรงนั้น แม้จะก้าววิญญาณผ่านกำเนิด แต่โอกาสรอดชีวิตก็มีเพียงเล็กน้อยมาก สองคนนี้ไม่คิดจะไว้หน้ากันเลยเลย พวกเจ้ายังจะงุนงงอะไรอีก พลังของพวกเจ้าทั้งหมดแสดงออกมาให้เห็นเลย เมื่อเห็นว่าโซเซอร์และพวกทั้งสามและที่เหลือต่างยืนตกตะลึงกันอยู่ เย่หยวนจึงดึงสติของพวกเขาทั้งสิ้นขึ้นมาทันที โอ้โอ้เอะเอาละเอาละ สีหน้า ท่ามกลางพวกของครูซือได้ ตกตะลึงเล็กน้อยกว่าที่ซื่อหงเฟย อยู่นิดหน่อย ทุกคนต่างก็อ้าปากค้างพร้อมกับมองฉากตรงหน้าอย่างไม่อยากจะเชื่อ ทุกคนดึงสติกลับมาโจมตีราคาอย่าให้เหลือ สุซื่อตะโกนลั่นเขาเป็นผู้นำกองทัพบุกเข้าโถมโจมตีดินแดนวายุคัง จูจางฉีและเฉียงจีพวกเขาทั้งสอง รู้หน้ารู้ใจซูซื่อดี พวกเขาเรียกติดตามและเข้าปะทะทันที ต้องกล่าวเลยว่า ปริมาณกำลังของทั้งสองฝ่ายแตกต่างกันมากจริงๆมันไม่ถึงเศษเสี้ยวของฝั่งดินแดนวายุข้างเลยด้วยซ้ำหากเปรียบเทียบกัน ต่อหน้ากองทัพนับล้านคนพวกเขาเป็นแค่ลูกหมาน้อยกลุ่มหนึ่งที่น่าสงสารเพียงแต่ว่าเมื่อเข้าปะทะกันจริงๆความได้เปรียบตกเป็นของคนแค่หลักหมื่นกองทัพอันยิ่งใหญ่ของดินแดนวายุข้างนับล้านตกกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบแทนตัวแปรสำคัญในสมรภูมินี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเย่ชิงและเยาเมิงลี่เหล่าทหารดินแดนวายุข้างตั้งหวาดกลัวจนต้องถอยกลับตามๆกัน เมื่อทั้งสองเข้าปะทะกันกลับกลายเป็นการไล่ฆ่าอยู่ฝ่ายเดียวมากกว่า เหล่ากองทัพ และกองกำลังของซูเซอร์ทั้งหมดอาจกล่าวได้ว่าเป็นเหล่าทหารผ่านศึกน้อยใหญ่มานับร้อยสมรภูมิ ด้วยความร่วมมือจากที่เย่หยวนเคยฝึกพิเศษให้ความแข็งแกร่งของพวกเขาถือเป็นจุดสูงสุดและไร้เทียมทาน ทัพศึกตระกูลเย่แม้จะมีกำลังพลเพียงสามหมื่นแต่พลังการต่อสู้ของพวกเขาเทียบเคียงกับคนนับแสน พวกเขาสามารถรับมือกองทัพอันยิ่งใหญ่ของอีกฝ่ายได้พร้อมเพรียงกันถึงห้าแสนคน โดยสถานการณ์ที่ความได้เปรียบถึงขีดสุด และเหล่าทหารดินแดนปัจจุบันเริ่มเสียขวัญหนักกองทัพ ของนิกายเมฆาตีจะไม่แพ้ได้อย่างไรอย่างไรก็ตามหลังจากที่เสียงโจมตีกระหน่ำของเย่ชิงและเยี่ยเมืองลี พวกเขาก็ต่างถอยกันกลับทันที และต้องเข้าหลบเลี่ยงจากด้านหน้าและด้านหลังของสมรภูมิแทน นี่คือสิ่งที่เย่หยวนตั้งใจให้เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนแล้วที่แท้จริงเพียงปล่อยให้สองคนโจมตีมันก็มากพอจะล้างบางชีวิตนับล้านได้และปล่อยให้กองทัพนิกายเมฆาลาตีอยู่นิ่งไว้จะดีกว่า เป็นเวลานานจนลืมลืมไปแล้วว่าดินแดนไร้ที่สุดเคยมีความสงบสุขเมื่อใด พวกเขาถูกกดขี่อย่างหนักและดิ้นรนเอาชีวิตรอดในเวลานี้พวกเขาควรได้รับชมกรรมตามสนองที่ ย้อนกลับมาทำร้ายดินแดนมายุครั้ง ทั้งนี้ก็เพื่อยกระดับขวัญและกำลังใจโดยไม่จำเป็นจะต้องมีการสูญเสีย กองทัพอันยิ่งใหญ่นับล้านคนแดนมายุครั้งนี้เป็นใบมีดที่คมที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยพวกสูตรเซอร์ทั้งสามที่ก้าวขึ้นสู่อาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าได้แล้วหลังจากที่เข้าร่วมสมรภูมิ ก็กล่าวได้เลยว่าพวกเขาไร้เทียมทานไม่มีใครสามารถต้านทานการโจมตีที่ดุจดังพายุโหมทั้งสามได้เลย เหล่าทหารที่ผ่านมากับกลายเป็นตั๊กแตนกระโดดเข้ากองไฟ แม้แต่เศษเสี้ยวชีวิตก็ยังไม่เหลือกลับออกไป แม้ว่าทัพของตระกูลเย่และคนอื่นๆจะมิได้ทรงพลังเทียบเท่า การโจมตีรูปแบบประสานของพวกเขาได้เปรียบและเหนือกว่าศัตรูอย่างเห็นได้ชัด จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของเหล่าทหาร ได้หายไปสิ้นแล้ว กองทัพอันยิ่งใหญ่นับล้านชีวิต ดับสูญอย่างรวดเร็ว ในตอนนี้มีใครอยู่ในอารมณ์ที่จะต่อสู้อีกล่ะ ความสูญเสียที่เกิดขึ้นของดินแดนวายุคลั่งมากเกินกว่าจะฟื้นฟูและกำไรกลับคืน สงครามครั้งใหญ่ของสองฝ่ายในสมรภูมิเดือดแปรเปลี่ยนเป็นการไล่ล่าล้างบางอยู่ฝ่ายเดียว เมื่อซื่อหงเฟยเห็นสถานการณ์ในปัจจุบันเขาก็แทบอยากจะตายตรงนี้ทันที ก่อนหน้านี้เขายังพึงพอใจอย่างมากต่อความแข็งแกร่งของจำนวนที่เหนือฝ่าของฝ่ายตน พวกทัพของนิกายเมคาราตีนับหมื่นเป็นแค่มดบ่วงในสายตา การบุกขยี้ให้ตาย นั้นง่ายอย่างกระปัดฝุ่น แต่ในไม่ช้าสถานการณ์กลับพลิกตลบ ซื่อองเฟยนั้นจะมีอารมณ์ต่อสู้กับเย่หยวนได้อย่างไร เขาเร่งพลังปราณทั่วร่างออกมาแล้วต้องการจะหนีไปด้วยความเร็วสูงสุดทันที แต่กระนั้นเองความเร็วของเขาเทียบเคียงกับเย่หยวนได้อย่างไรล่ะ เพียงแค่แวบเดียว และยังไม่ทันได้ขยับไปไหน เย่หยวนก็พุ่งมาดักหน้าของฝ่ายเสียแล้ว เนื่องจากอยู่ในระหว่างการต่อสู้ เจ้าไม่ควรหันเหความสนใจไปที่อื่น เย่หยวนกล่าวอย่างเยือกเย็น สีหน้าแสดงออกของซื่อหงเฟยเต็มไปด้วยความสับสนและไม่แน่ใจ แต่ทันทีทันใดเขาก็กรีดร้องคำรามดัง เพลิงดาราผานพงไพตายไปซะ สำหรับกระบวนท่าที่ใช้มาของตระกูลซื่อเย่หยวนมีความชัดเจนดีเพราะมีประสบการณ์ก่อนหน้าจากลูกชายของเขาซื่อใจเหอะแล้ว อย่างไรก็ตามอานุภาพการทำลายที่ปลดปล่อยออกมาของซื่อหงเฟยมันไม่อาจเทียบเคียงได้เลย เพียงเสี้ยวใจกำปั้นเพลิงขนาดยักษ์ก็พุ่งจู่โจมทันทีซื่อหงเฟยรวบรวมพลังปราณไฟทั้งหมดอย่างเต็มกำลัง และควบแน่นไว้บนกำปั้นก่อนจะระเบิดกำปั้นนี้ออกไป ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่มีด้วยอานุภาพทำลายล้างนี้ ภายใต้จุดสูงสุดแห่งอาณาจักรเคียงสวรรค์ฟ้าระดับเก้าทุกสรรพสิ่งล้วนจะถูกมลายกลายเป็นเถ้าถ่าน แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้เย่หยวนมีพลังอยู่ในอาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าครึ่งขั้น กระบวนเพลิงมังกรสังหาร เย่หยวนได้ใช้พลังแห่งยอดฝีมือจากเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าขึ้นขั้นปลดปล่อยมังกรเพลิงสีแดงผูกเฉกกระชากกำปั้นเพลิงอย่างไม่ใยดีพร้อมกับเข้ากลืนกินร่างของซื่อหงเฟยอย่างเดือดดาลบูม มังกรมือมาสีแดงเพลิงตัวนี้ถาโถมเข้าใส่ซื่อหงเฟยอย่างไร้เมตตาจุดสูงสุดแห่งอาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้าระดับเก้าไม่สามารถทำอะไรได้เลยภายใต้การโจมตีนี้ของเย่หยวน ซื่อหงเฟยผู้นี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเย่หยวนค่อยๆลอยเข้ามาหาเขาแส่ยิ้มให้ซื่อหงเฟยผู้หมดสภาพเล็กน้อยก่อนจะโจมตีซ้ำเข้าใส่จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับเข้าสู่ทะเลจิตใจของซื่อหงเฟยทันที เคล็ดอ่านวิญญาณ เย่หยวนฉีกทะเลแห่งจิตใจของซื่อหงเฟยโดยไม่ลังเลใดๆเพื่อแหวกเอาความจำภายในจิตใจของซื่อหงเฟยออกมา แต่แล้วจู่ๆซื่อหงเฟยก็กรีดร้องออกมาอย่างสยดสยองความเจ็บปวดสุดจะทนได้ ถาโถมเข้าใส่เขา ตอนที่หกร้อยแปดสิบแปดโจหยาน ท่าทีของเย่หยวนเปลี่ยนไปฉับพลันและรีบดึงจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของตนกลับมาทันที ซื่อหงเฟยกรีดร้องอย่างน่าสังเวชแขนขาของเขานิ่งแข็งไปทันทีและไม่ขยับเขยื้อนอีกต่อไป เห็นชัดว่าซื่อหงเฟยสิ้นใจตายลงแล้ว ในระหว่างที่เย่หยวนเข้าค้นหาความทรงจำในจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของซื่อหงเฟยแต่จู่จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของซื่อหงเฟยก็ถูกรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวแทรกแซงอย่างรวดเร็ว หลังจากจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาถูกควบคุมโดยสมบูรณ์หากไม่ใช่เพราะปฏิกิริยาของเย่หยวนไวต่อสิ่งเร้าและ เร็วพอจะถอนเวลากลับได้ทัน จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาเองก็อาจได้รับผลกระทบเช่นกัน เย่หยวนเกิดอะไรขึ้น เย่ฉิงและเย่เมิงลี่สังเกตเห็นความผิดปกติของเย่หยวนได้และรีบพุ่งเข้ามาหาเพื่อสอบถามเย่หยวนขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่า ในตอนที่ข้ากำลังเข้าค้นหาความทรงจำในจิตใจของจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขา เพื่อหาข้อมูลของพ่อและแม่ของข้า ข้ากลับคาดไม่ถึงเลยว่าจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาจะถูกควบคุมโดยคนอื่น และทันทีที่เขาเข้าไป <coughs> มันราวกับเป็นการกระตุ้นจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาให้พังทลายทันที เยี่ยมมังลี่แปลกใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินในขณะที่นางกล่าวตอบว่า ความแข็งแกร่งระดับนี้ มีดำรงอยู่ในแดนด้านล่างด้วยหรือเขากระทำเช่นนี้ได้อย่างไร จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่แตกสลายจะไม่สามารถเข้าสู่วงจรแห่งชีวิตได้อีกนั่นก็คือ เขาไม่สามารถกลับมาเกิดได้อีกต่อไปซึ่งการกระทำนี้ผู้กระทำจะต้องมีพลังมหาศาลอย่างยิ่งอย่างไรก็ตามด้วยความแข็งแกร่งของซื่อของเฟยที่สูงกว่าอาณาจักรเกียงสวรรค์ชั้นฟ้าระดับเก้าไปแล้ว ใครกัน ที่สามารถควบคุมจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาได้อย่างสมบูรณ์เพียงนี้ เย่หยวนส่ายหัวแล้วกล่าวว่า เขาน่าจะเผลอทำสัญญาอะไรบางอย่างกับอีกฝ่ายโดยไม่รู้ตัวด้วยวิธีเช่นนี้มันไร้ร่องรอยที่จะสืบเสาะหาเบาะแสใดๆได้เลยเขา ทำแบบนี้เพื่ออะไร เราไม่สามารถตรวจจับการมีอยู่ของอีกฝ่ายได้เลย เย่เมิงลี่แปลกใจมาก เมื่อได้ฟัง เพื่อควบคุมจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างสมบูรณ์และไม่ทิ้งร่องรอยเช่นนี้แม้แต่เจ้าเชนหยิน ยังทำไม่ได้เลย เย่หยวนพยักหน้าเป็นสัญญาณว่าการคาดคะเนของเย่เมิงเรียนถูกต้อง แม้ว่าเจ้าเทียนหยินจะเป็นยอดฝีมืออาณาจักรอนัตตาแต่การที่สามารถจัดการกับจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเสื้อหงเฟยได้สมบูรณ์แบบขนาดนี้เจ้าเทียนหยินไม่มีทางทำได้แน่นอน <laughs> ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะมีคนอยู่เบื้องหลัง บุคคลระดับสูงจริงๆของดินแดนมาอยู่ข้างอีกทีหนึ่งนะ หากการสันนิษฐานของข้าถูก เจ้าเทียนหยินควรจะเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งบนกระดานเท่านั้น เย่หยวนกล่าวด้วยรอยยิ้มอันเยือกเย็น นี่กระทั่งยอดฝีมืออาณาจักรอนัตตาอย่างเจ้าเทียนหยินเขายังเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งเท่านั้นหรือ เย่เมิงลีรู้สึกตกตะลึง กับการสันนิษฐานของเย่หยวนอย่างมาก เย่หยวนพยักหน้าแล้วกล่าวตอบว่า เรื่องนี้ไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่ามันเกี่ยวพันกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เพียงแต่ไม่อาจล่วงรู้ได้เลยว่ากลุ่มคนพวกนั้นกำลังวางแผนอะไรอยู่คนเหล่านี้เคลื่อนไหวในแดนด้านล่างมากกว่าที่ควรจะเป็นเห็นได้ชัดว่าหลายปีที่ผ่านมาดินแดนศักดิ์สิทธิ์เองก็มิได้สงบสุขเช่นกัน ในช่วงชีวิตก่อนหน้าเย่หยวนยังคงอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์กองกำลังและการปกครองต่างๆล้วนอยู่ในสภาวะสมดุล แม้จะมีการปะทะเป็นครั้งคราวแต่นั่นแค่ปัญหาความขัดแย้งเล็กๆการเกิดโศกนาฏกรรมในหอโอสถ คงเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในช่วงหลายปีที่ผ่านมาบนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ถึงกระนั้นการที่ทำให้เกิดสงครามระหว่างสองดินแดนเพื่อรวบรวมพลังชีแห่งชีวิต สิ่งเหล่านี้ ที่พวกเขากระทำถือว่าไม่ใช่เรื่องเล็กเลย บางทีในดินแดนล่างๆแห่งอื่นๆเองก็อาจจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เหมือนกัน อย่างไรก็ตามแม้เขาจะสามารถคาดเดาได้ถึงบางสิ่งได้แต่ด้วยความแข็งแกร่งเพียงแค่นี้ ถึงเป็นลูกเจี๊ยบในกำมือของพวกมันก็ไม่ปาน ความแข็งแกร่งของเขาได้มาถึงจุดสูงสุดในแดนด้านล่างแล้วแต่เมื่อได้ขึ้นไปยังแดนศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนักที่เขาต้องทำสามวันต่อมาการต่อสู้ครั้งใหญ่ได้ข้อสรุป สู่ซื่อนำกำลังของนิกายเมฆาตีเข้าไล่ล่าเป็นระยะทางกว่าหมื่นลี้เพื่อกำจัดเหล่านักสู้ดินแดนวายุคลั่งที่ยังหลงเหลืออยู่และกระจายกระจายออกไป เนื่องจากสมรภูมิที่ฝ่ายตนพ่ายแพ้และแตกทัพออกไป ชัยชนะในศึกครั้งใหญ่นี้ทำให้ชื่อเสียงของนิกายเมฆาตีกระจรไปทั่วทั้งผืนแผ่นดินและสิ้นสุด ดินแดน และสิ้นสุดแห่งนี้มีนิกายเมฆาลาตีที่สามารถสังเวยยอดฝีมืออาณาจักรเคียงสวรรค์ชั้นฟ้ากว่า ยี่สิบ คนได้ในศึกเดียวและยังไล่ล่ากองทัพดินแดนวายุคลั่งนับล้านชีวิตที่ต้องหนีหัวซุกหัวซุน และกำลังพลเหลือเพียง สี่หมื่น เท่านั้น ใครอีกในดินแดนและสิ้นสุดที่สามารถอุดช่องว่างระหว่างความห่างชั้นระหว่างจำนวนคนได้ขนาดนี้นอกเหนือจากเย่หยวน และเช่นเดียวกันวีรกรรมในศึกครั้งใหญ่นี้ของเย่หยวนได้สร้างความมั่นใจให้แก่นักสู้ดินแดนและสิ้นสุดให้พังอาจขึ้นอีกครั้งกองกำลังเล็กใหญ่มากมายทุกคนแห่ง แห่ผุดขึ้นมาหยุดหย่อนราวกับหน่อไม้หลังฤดูใบไม้ผลิ กองกำลังเล็กใหญ่ขนาดนี้ลุกฮือขึ้นและตอบโต้ฝั่งดินแดนวายุคลั่งอย่างบ้าดีเดือดซึ่งเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ทั่วทุกหย่อมหญ้าทุกบริเวณ แน่นอนว่าศึกครั้งใหญ่นี้ทำให้ชื่อเสียงของนิกายเมฆาราตรีทะยานขึ้นสูงเสียดฟ้า ทุกกองกำลังทุกนักสู้ที่ยังหลงเหลือ ต่างแห่เข้าสมทบเพื่อขอร่วมนิกายเมฆาราตรีอย่างมหาศาลเกินจะนับได้ แต่เย่หยวนไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องทางโลกนัก แน่นอนว่าเขาสั่งซูซื่อและคนอื่นๆให้จัดการเรื่องพวกนี้แทน หลังจากพักฟื้นหลายวัน เย่หยวนได้สั่งเคลื่อนทัพต่อและเร่งตรงไปยังเมืองวูเฟินโดยเร็วที่สุด คืนก่อนวันเคลื่อนทัพ ดวงจันทร์จ้า สว่างประดับประดากลางห้วงราตรีอันแสนเงียบสงบ เย่หยวนกำลังรำพึงคิดถึงพร้อมนั่งเชยชมแสงจันทร์นวล เย่หยวน เจ้าอย่ากังวลไปเลย ท่านลุงและท่านป้าทั้งสองจะต้องปลอดภัยอย่างแน่นอน เย่เมิงลี่เป็นหญิงสาวที่มากไปด้วยไหวพริบ แม้เย่หยวนจะไม่แสดงอาการใดๆออกมาในที่ผ่านมา แต่นางก็ทราบดีว่าภายใจของเขายังเป็นกังวลอยู่ตลอดเวลา หากไม่ใช่เพราะเรื่องแบบนี้ด้วยนิสัยของเย่หยวน คงไม่สั่งให้พวกซูซือเคลื่อนไหวเข้าปะทะกองทัพใหญ่ของดินแดนวายุข้างโดยตรงแน่นอน และคงไม่ไล่ล่าขนาดนี้เช่นกัน เย่หยวนส่ายหัวและถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะกล่าวขึ้นว่า ข้าขอสาบานเลยว่าหลังจากที่ทุกคนปลอดภัยดี ข้าจะไม่ปล่อยให้ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับอันตรายอีกต่อไป แม้ว่าตอนนี้อย่างจะช่วยไม่สำเร็จก็เถอะ เย่เมิงลี่กล่าวว่า เจ้าต้องทำได้แน่นอน เจ้าเทนหญิงและพวกทั้งหมดจะต้องได้รับกรรมที่ก่อขึ้นอย่างแท้จริง ทั้งหมดเป็นความผิดของข้าเอง หากข้ารู้เช่นนี้ตั้งแต่แรก ข้าคงฆ่าเขาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว เย่หยวนหันไปจ้องเย่เมิงลี่ทันทีแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ลีเอ๋อ เจ้าเป็นคนเอาใจใส่ผู้คนรอบตัว สำหรับเรื่องนี้ ข้าเข้าใจ แล้วเจ้าจะโทษตนเองได้อย่างไร เจ้าไว้ชีวิตเจ้าเทนหยิน เพื่อให้ข้าได้จัดการกับเขาเป็นการส่วนตัว เรื่องนี้ข้าต้องขอบคุณเจ้าด้วยซ้ำ ใบหน้าอันงดงามของเยาเมิงลี่แปรเปลี่ยนเป็นสีแดงละเลือ แต่นางยังคงกล่าวต่อว่า แล้ววันที่ผ่านมานี้ ข้าไม่เห็นเจ้าทานอาหารอะไรมากเท่าไหร่นัก ราวกับไม่มีความอยากอาหารเลย ข้ากังวลเกี่ยวกับสุขภาพของเจ้าอย่างมาก บางทีหากได้กล่าวระบายอะไรออกมาบ้าง มันอาจจะช่วยบรรเทาได้เล็กน้อย เย่หยวนกล่าวตอบด้วยรอยยิ้มว่า ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับความเป็นห่วง ลี่เอ๋อ ข้าสบายดี เย่หยวนและเย่เมิงลี่สบตาเข้าหากันโดยบังเอิญ แต่ทั่วทั้งใบหน้าของนางก็แดงขึ้นกว่าเดิม จนต้องลดหน้าลงด้วยความเขินอาย ภายใต้แสงจันทร์สว่างกลางห้วงราตรีเช่นนี้ ความงดงามของเย่เมิงลี่ช่างเกินคำบรรยายนัก แม้แต่เย่หยวนยังต้องยอมรับจากใจเลยว่า หญิงสาวคนนี้ทำให้เขาหวั่นไหวได้เล็กน้อย แต่ชั่วครู่หนึ่งบรรยากาศโดยรอบก็หนักอึ้งทันที เฮ้อ ไอ้สวะฉวยโอกาส ข้าโจหยานจะไม่ยอมปล่อยให้สวะอย่างแกต้องแตะต้องหญิงของข้า ไม่ไกล ไม่ใกล้นัก มีเยาวชนคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นจากห้วงแห่งความว่างเปล่า และเผยร่างออกมาอย่างชัดเจน และด้วยความหึงหวงทันทีที่ได้พบเห็นนี้จิตสังหารก็ได้พรั่งพรูออกมาจากร่างจนไม่อาจปกปิดได้เลย ท่าทีของเย่หยวนและเย่เมิงลี่เป็นไปทันทีปรากฏว่า มีคนกำลังสอดส่องทั้งสองอยู่ในห้วงแห่งความว่างเปล่าตั้งแต่แรกและไม่มีใครสามารถตรวจจับการมีอยู่ของเขาได้เลย โจหยานเหตุใดเจ้าถึงอยู่ที่นี่ได้ เย่เมิงลี่หน้าซีดลงด้วยความกลัว โจหยานไม่สนในคำกล่าวของเย่เมิงลี่เลยแม้แต่น้อยแต่สายตาจับจ้องไปยังเย่หยวนแทน เมื่อเผชิญหน้ากับโจหยานคนนี้เย่หยวนกลับรู้สึกกดดันจนแทบหมดสติ พลังของอีกฝ่ายไม่ใช่สิ่งเย่หยวนต่อกรได้ในปัจจุบัน โจหยานมองเย่หยวนราวกับขยะชิ้นหนึ่ง ทันใดนั้นเปลวเพลิงสีแดงฉานได้พวยพุ่งออกมาจากดวงตาของเขา ไม่ เย่เมิงลี่กรีดร้องด้วยความกลัวและเบิกเนตรสวรรค์เคียงจันทร์เข้าต่อกรโดยไม่ลังเลบูมแม้จะมีเนตรสวรรค์เคียงจันทร์เข้ามาช่วยลดทอนการโจมตีแต่นั่นก็ไม่สามารถป้องกันได้อย่างสมบูรณ์ร่างของเย่หยวนกระเด็นออกมาจากแรงระเบิดทันที เย่หยวน กุมอกแน่นและกากเลือดออกมาอย่างเต็มปากเต็มคำ